เอาละครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแก้ปัญหานะครับตัว นูโว นะครับ เนี่ยครับ
นี่ก็ยังบ่สึกเลยได้อยู่
อืมอันนี้ก็ยังบัซึกเตือเนาะ
ยังบ่เป็นขั้นเลย
อืมอันนี้คือคลัช ใส่ชามคลัตช์เข้าไป ถ้าเสียงดังเวลาเขาหมุนนี่คือเกิดจากอย่าง
ข้างในน่ะเกียร์
เหรอ เกียร์มันซึกก็เหรอ เพิ่งเปลี่ยนแกนมาเองนะ
โอ้โหต้องดูอ่ะลูกปืนอย่างกอเงี้ย
อืมเขาก็บอกว่าเขาเปลี่ยนมาหมดเลย
น่ะ
อืมแต่ก็ช่างมันเถอะมันก็ไม่หอนแล้วก็โอเค
มาฮอนเนี่ย
มาหอน นะใช้ประแจตัวนี้ได้
แอนอยู่มั้ง
นั่นนะใช้ได้เลยนะ แหงดีเหรอ
ไม่รู้ ไหนบอกจะเปลี่ยนสายพาน
อันนั้น นี่ไงสายพาน
อืม
ด้านนี้เก่าก็ไม่อะเทียบกันดู
แกะดิ
ของเก่าก็ยังดูโอเคอยู่นี่วะ หรือมันบดีแล้ว
ดูในร่องกัน
เราต้องดูในร่องเหรอ
อืมอืม
แล้วนี่คือดีหรือไม่ดี
ไม่ดีมันแตกแล้ว
แตกแล้วอาจจะขาดได้เลย
มาถึงขาดหรอกมันน่าจะหมดอายุ
อันนี้เป็นของเทียบใช่ไหมครับ
อืม อินโดนีเซีย นี่เบอร์
รหัสเดียวกัน
อืม
แต่แท้กับเทียบ
อืม
ความหนามันก็ดูต่างกันเนาะ หรือมันโดนกัดไปเยอะอันใหม่อันเก่าอะ หมายถึงว่าความหนาของด้านข้างเนี่ย
ฟันนี่มันใหญ่กว่านะ ลองฟันเนี่ย
แต่เมื่อดูดีๆนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวฟันมันใหญ่กว่าเพราะว่ารหัสมันเป็นห้าสิบกับสามสิบนะครับ
อันนี้เล็กกว่า
อืม จะมีผลไหมครับ
ไม่รู้เว้ยมันความแข็งแรงมาต่อกันหรอก
อืมโอเคไม่เป็นไร ตามนั้น ก็ตอนที่ถอดออกมานะครับกะจะเปลี่ยนแค่สายพานอย่างเดียวแต่พอเราดูเม็ดอะครับตัวเม็ดเองมันก็สึกเหมือนกันนะครับเนี่ยครับถ้าเราจะไล่เม็ดก็ ต้องใช้วิธีการสลับนะครับตำแหน่งหนักและเบานะครับคือมันจะเป็นคู่ครับตัวนี้ต้องใส่สลับกัน ถ้าเราใส่ตัวหนักหรือตัวเบา นะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผมอันนี้ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับวันนี้ผม ให้น้องชายมาช่วยนะครับน้องชายผมก็จะเรียนทางเครื่องกลมาเลยนะครับผมก็จบทางวิศวะเครื่องกลมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มประกอบเลยนะครับก็ใส่ตัว คลัตช์ไปก่อนนะครับจริงๆแล้วมันก็จะควรใส่จาระบีด้วยนะครับในอันนี้ครับ ในตัวแกนเนี่ยครับ แต่นี้เราไม่มีนะครับอันนี้ก็ด้นสดกันเลยเพราะว่ากะว่าจะเปลี่ยนแค่สายพานอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้เตรียมเลยนะครับ จากนั้นก็ยัด เข้ามา สเต็ปนี้คือต้องใช้แรงหน่อยนะครับ
เจอ หรือคนเดียวถนัดคนเดียว อืม อ๋อต้องเข้าไว้ร่องข้างในนะ
อืม
อ่าอันนี้เรียบร้อย ใส่ชามเข้าไป
ใส่เป็นล็อก
อ่า โอ้นี่ก็แสดงว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเม็ดนี่สายพานก็ต้องถอดด้วยถูกไหมครับ
ใช่
อืม อันนี้ถ้าใครสนใจจะซ่อมนะครับก็ติดต่อช่างเบลได้นะครับแต่เขาไม่มีหน้าร้านนะครับก็คือไม่รับซ่อมนั่นแหละ ต้องอัดสายพานให้แน่นๆนะ อันนี้ก็ใช้เบอร์อะไรครับสิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วก็ยิงบล็อกอัดเข้าไป ความแรงของบล็อกลมตัวนี้ผมก็ได้เคยทดสอบไปแล้วนะครับในคลิป เปลี่ยนยาง นะครับเรียบร้อย อ่าเรียบร้อยครับ อ่าเฟี้ยวฟ้าวกันเลย
ทำงานได้
อันนี้ก็ไล่ใส่น็อตไปนะครับ นี่
ได้สั้น
จำได้ไหมไหนสั้นไหนยาว
ดูเวลาใส่อะดู เกี่ยวเกี่ยวน็อตมันจะ
อืม
เหลือประมาณเนี้ย
อ๋อโอเคถ้าเหลือประมาณนั้นก็คือ
อืม
ใช่ละเนี่ยครับ
ถ้าถ้ายังตัวเนี้ยใส่ไปมันจะเหลือเยอะ
ถ้าเหลือเยอะไม่ใช่ เขาไม่ได้เปิดอู่มาแล้วกว่าสามสิบปีนะครับแต่ประสบการณ์การซ่อมรถของเขานี้โชคโชนมาก ก็วันนี้นะครับยามาฮ่าไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนแต่ประการใดนะครับ
วันนั้นไอ้มีตั๋วน้อยอยู่นะ หาปะปะเดี๋ยวไปไหนสงสัยอยู่ในบ้านไอ้ปิง เก็บของดีละ พอของไอ้หมดสัญญาแล้วไอ้ยายมันอยู่ในปิงละ หารด้วยกันเนาะจ่ายเจ็ดพันทุกเดือนทุกเดือนไม่ไหว อันนี้ก็คือเฟี้ยวฟ้าวเลยใช่ไหมอัตราเร่งดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากเปลี่ยนสายพานแล้ว
ช่างการันตีเลยว่าเร็วขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากเราเปลี่ยนสายพานแล้ว
โม้เกิน
<laughs> ถ้าช่างที่อู่เขาบอกว่าเปลี่ยนสายพานแล้วแรงขึ้นนี่เชื่อได้ไหมครับ
ก็อาจจะมีส่วน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ บล็อก แบตนะครับ ไล่เก็บไป โอเค แต่ถ้าบ่ได้ใจเหมือนๆมันจะกลายเป็นสองอย่างเก่า
เอาเหรอ
<laughs> แต่มันก็ขีดเดียวนั่นแหละ ถ้าใช้บล็อกกระแทกนะครับ ต้องใช้ขีดเดียวนะครับ ถ้าใช้สองขีดนี่เบอร์แปดคุณกระจุยได้เลยนะครับ เบอร์แปด เบอร์สิบนี่ พลังเขาใช้ได้เลยบล็อกชุดนี้
เอาแล้ว
ตรงกลางอะ
ได้ไปแล้ว
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ